ครับ สวัสดีครับ
ไม่มี
เอามือหาย สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพุทธจะมาล้าง โอเค สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้พุทธจะมาล้างจมูกโชว์นะครับ โอเค เพราะว่าแม่โอ้มีแบบพุทธน่ะชอบเป็นแค่ไอกับเนี่ยแหละค่ะ ชอบไอเยอะ แม่จะพยายามให้ล้างตลอด เริ่มกันเลยไหมครับ ซูมมาใกล้ๆ เดี๋ยวจะเห็นหนอนนะครับ
เสร็จแล้ว
จะล้างเองเลย เชิญเลย เชิญหน่อย อุปกรณ์มีสลิงกับจุกนี่นะคะ น้ำเกลือ แล้วก็แก้ว โอเค ไป เริ่มกันเลยครับ เชิญเลยครับพี่พุทธ นี่ พุทธจะล้างแล้วนะครับ เงยหน้าขึ้นนิดนึงหน่อยลูก <laughs> มา หนึ่ง สอง เอามือออกสิ เดี๋ยวหนอนลอง หนึ่ง สอง สาม อู้ อู้ พุทธดู แม่ก็แบบซาดิสมากชอบล้าง หนึ่ง สอง สาม อู้ มาแล้วครับ ก้อนหนึ่งเมื่อกี้ โอเค ถ้าออกก้อนนี้คือหมดแล้วนะแม่ว่า ลองข้างนี้นะครับ ข้างนี้จะใสเลย ถ้าไอเยอะๆควรล้าง เพราะว่ามันจะไปทำให้เราไอนี่ แต่ว่าเราจะล้างน้ำจนหมดแก้วเลยนะคะ ให้มันเคลียร์จมูก ให้มันใสกิ้งอย่างนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้อันสุดท้าย น้องอ้วนก็ล้าง พี่พุทธก็ล้าง โอเค โอ้ เรียบร้อย โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ อาซัง โอเค เกลี้ยงเลย